มีเพื่อนท่านหนึ่งสอบถามนกมาว่าถ้าเราจะฉีดพ่นยากำจัดเพลี้ย เราจะฉีดพ่น ช่วงเวลาไหนดีนะคะ วันนี้นกก็จะมาขอแชร์จากประสบการณ์ของนกเองค่ะ ควรจะ พ่นก่อนที่เรารดน้ำหรือว่าควรจะพ่นหลังจากที่เรารดน้ำนะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยกันค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะคะ ยาเคมีเนี่ย ใช้ก็ต้องใช้ให้น้อยที่สุดนะคะ แล้วก็ใช้อย่างระมัดระวัง เวลาพ่น เวลาฉีดลงไป หรือว่าก่อนที่เราจะผสมยานะคะ เราควรที่จะสวมถุงมือป้องกัน ใส่แมสป้องกัน ใส่เสื้อแขนยาวก็ได้นะคะ ป้องกันด้วยนะคะ ขายาวนะคะ ใครที่มีก็ใส่นะคะ ยิ่งถ้าเป็นส่วนที่แบบ มีกระบองเพชรเยอะหน่อย หรือว่าเป็นส่วนตอนะคะ ควรที่จะสวมถุงมือ สวมแมส แล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว ขายาวนะคะ ก่อนที่เราจะฉีดพ่นยานะคะ ใช้เท่าที่จำเป็นค่ะ แล้วก็ใช้อย่างระมัดระวังนี่ก็คือคอนเซปต์ที่หลายๆคนก็ต้องจำไว้นะคะ เพราะว่านั่นคือสารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ระวังให้มากที่สุดนะคะ เวลาที่นกจะพ่นยาฆ่าแมลงนะคะ นกก็จะพ่นหลังจากที่รดน้ำลงไปนะคะ ถ้าเราไปพ่นก่อนที่เรารดน้ำลงไป จะทำให้น้ำที่เรารดลงไปเนี่ยไปชะล้างสารเคมีออกหมดนะคะ จะทำให้ฤทธิ์ของเคมีลดลงน้อยลงนะคะ แล้วก็เพลี้ยก็จะไม่ค่อยตายนะคะ และนกก็แนะนำว่าหลังจากที่เรารดน้ำลงไป รอให้ผิวของแคคตัสของเราแห้งหมาดๆสักนิดนึงนะคะ ก็ทิ้งไว้หลังจากที่เรารดน้ำเนี่ยประมาณสัก 20 นาที หรือครึ่งชั่วโมงก็ได้ หลังจากนั้นเราก็พ่นยาฆ่าแมลงหรือว่ายาฆ่าเพลี้ยตามลงไปนะคะ ถ้าเราพ่นตามลงไปทันทีจะทำให้ยาที่เราพ่นลงไป ไปเจอกับน้ำที่ยังไม่แห้งนะคะ แล้วก็สารเคมีก็จะไหลออกไปนะคะ ก็จะได้ผลน้อยลงนะคะ ส่วนช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะ นกแนะนำให้เป็นช่วงเช้าเช้ามืดหรือว่าเช้าสักนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็เป็นช่วงเย็นๆนะคะ จะดีกว่า ถ้าเราพ่นในช่วงกลางวันที่แดดแรงๆ สารเคมีเจอกับแสงแดดหรือว่าแดดที่แรงนะคะ จะทำให้ผิวของไม้ของเราเนี่ยเสียได้นะคะ และเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาที่เรา พ่นลงไปนะคะ พยายามอย่าพ่นแบบให้ น้ำยาเนี่ยนองนะคะ หรือว่าโชกเกินไป ให้พ่นแบบเป็นละอองฝอยๆ ให้น้ำยาเนี่ยเกาะไปที่ผิวของแคคตัสนะคะ ถ้าเราพ่นจนชื้นจนชุ่มจนโชกนะคะ น้ำจะพาให้ตัวยาเนี่ยไหลออกไปซะเยอะนะคะ ประสิทธิภาพก็จะลดลงนะคะ ดังนั้นเราก็ควรที่จะฉีดพ่นแบบเป็นละอองฝอยเหมือนเวลาที่เราใช้กับฟอกกี้นะคะ ก็คือพ่นให้โดนกับผิวนะคะ ให้โดนตัวเพลี้ยก็ได้นะคะ ถ้าเรามองเห็นว่าเพลี้ยหอยเนี่ยเกาะอยู่นะคะ ส่วนเคมีที่เราใช้แต่ละรอบนะคะ นกแนะนำให้ผสมให้พอดีกับแคคตัสของเรานะคะ ถ้าเหลือก็พยายามใช้ให้หมดนะคะ หรือถ้าทิ้งไว้เก็บไว้เป็นอาทิตย์นะคะ จะทำให้ เกิดแบคทีเรียหรือว่าเกิดเชื้อโรคที่ติดค้างตกค้างอยู่ในถังฉีดพ่นของเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็พยายามผสมให้พอดีกับไม้ของเราที่มีนะคะ แต่ละรอบก็ใช้ให้หมดนะคะ และหลังจากฉีดพ่นควรที่จะล้างทำความสะอาดถังให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นของนกนะคะ อย่าลืมนะคะ เคมี ก็เป็นสารที่อันตรายกับมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ พยายามใช้เท่าที่จำเป็นนะคะ แล้วก็ควรที่จะป้องกัน เวลาที่เราใช้สารเคมีใส่อุปกรณ์ให้เรียบร้อยสำหรับตัวเรานะคะ ป้องกันไม่ให้เคมีมาเกาะตัวเราได้มากที่สุดนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ แล้วพบกับนกและ Wichulada's Garden ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ